ก่อนจะเริ่มคลิปตอนนี้ยังมีคนไม่กดติดตามถึง 53% อย่าลืมกดติดตามช่อง maoukuma และก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้เป็นแรกกันก่อนใครเลยนะครับ EP ก่อนหน้านี้เจ้าสินได้โดนบูลลี่จากหลายๆคน เขาเลยไม่พอใจ ไปหาซื้อผลปีศาจกับเว็บ First Shop นั่นก็คือผลมังกรนั่นเอง และเขาก็ได้ฟาร์มจนเขานั้นได้ PVP ได้แข็งแกร่งที่สุด แต่มันก็ยังไม่สุดเท่ากับผลปีศาจที่เขาจะทำใน episode นี้ มันคือผลที่เกี่ยวกับไสยเวท มันคือผลที่เกี่ยวกับมนต์ดำ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง maoukuma อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยแล้วกัน ถ้าไม่อยากโดนมีฮอกอัดตูดแล้วก็เชิญรับชมได้เลยครับ
ความมั่งคั่งชื่อเสียงและอำนาจ ถึงเวลาที่เทพชูตัวอกเดินเรืออีกครั้งคำคำหนึ่งที่เขาอยากพูดไปก่อนตายทำให้คนมุ่งหน้าสู่ท้องทะเล กด sub ช่องผมเซ่แล้วคุณจะใจเกเรกดเลยสิผมนั่นก็อยู่ตรงนั้นเองโง่
ผมมันก็แค่อัศวินที่มาส่งเจ้าหญิงไปหาเจ้าชาย
あれだけの夢をかき集め、探し物を探しに行くのさ。 One Piece。
อ้าวเฮ้ย Robux หมดทำไงดีเนี่ย เติมที่นี่เลยครับ First Shop เว็บบริการเติม Robux ทั้งระบบ VIP และ ID Pass rate โคตรสูง และยังบริการกด gift item map ต่างๆ แถมยังบริการรับฟาร์ม map อีกด้วย และอื่นๆอีกมากมาย ครบจบในเว็บเดียวที่ First Shop เท่านั้น ต่อจาก episode ที่แล้วกันเลยมาครั้งนี้ผมได้เวลาบินกลับไปที่โลกใหม่อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าผมมีภารกิจบางอย่างที่จะต้องทำสวัสดีลูกพี่โจรสลัดใจเกเร flight ออกกี่โมงล่ะครับพี่อ๋อนี่ออกแล้วโอเคไปเลยสายการบินที่นี่มันโคตรเร็วเลยนั่งเครื่องบินแค่5วินาทีก็ถึงละตอนนี้ถึงเวลาที่ผมจะต้อง restat แล้วเพราะว่าผมจะเล่นสายปืนนั่นเองอยากลองเล่นสายปืนดูบ้างว่ามันจะเท่ขนาดไหนกันเชียวนี่ up max แม่งเลยโอเคครับทุกอย่างเสร็จแล้วไหนขอลองปืนหน่อยซิว่าปืนอันไหนที่เราจะฟาร์มในวันนี้มันก็คืออันนี้เลยโอ้โหใครโอ้กูโดนดูดเอา กูตาน ชีวิตมาโดนทำร้ายไม่เป็นไรถึงเวลาฟาร์มแล้วมาไอเจเรมี่กระสอบทรายกูจะมากระทืบมึงด้วยปืนของกูนี่แหละกูจะยิงมึงพอกูลองทดสอบปืนยิงดูโอ้โหแม่งโคตรกากเลยนี่ขนาด up เต็มนะเนี่ยทำไมมันยิงได้ทีละแค่นั้นวะโอ้โหโคตรกระจอกแต่ผมก็ไม่ท้อฮะนี่เลยลากหัวไปเลยฮะลากหัวคมๆยิงนี่ยิงหัวไอ้ช็อตนี่เป็นไงตายด้วยโอ้โหโคตรเท่เลย mastery ขึ้นเต็มจอเลยมาลากหัวคมๆกับไอ้วัยรุ่นทานตะวันต่อฮะ <laughs> ยิงนี่ใช้โหมด third person นี่เหมือนกูเล่นเกม FPS นี่ Point Blank ไงเป็นไงล่ะผมนี่แหละครับ RUOK แห่ง Blox Fruits จำไว้นะครับน้องๆ <laughs> อย่าไปบอกใครล่ะเขินเขาไม่ใช่อะไรเดี๋ยวเขาด่ากู ผ่านไป800 ปีฮะทุกคนตอนนี้ผมฟาร์มไอ้นี่เลยฮะเครื่องฆ่าหญ้าเสร็จแล้วครับผมมาลมควันกันเลยแล้วกันฉีดยุงกันหน่อยแล้วกันโอ้ burn ไม่ burn ด้วยนะสำหรับการยิงของปืนฮานี่เนี่ยโอ้โคตรเท่เลยโอ้ย skill Z เป็นการยิงลูกปืนเข้าไปนะฮะและติด damage burn นะฮะหรือว่า damage พิษนั่นเองส่วนท่า X สามารถลมควันคู่ต่อสู้ได้โอ้โหไม่ตายให้มันรู้ไป ที่เห็นว่าเกมนี้มันไม่มีหญ้าเนี่ยก็ไม่ต้องแปลกใจนะฮะกูว่าเพราะไอ้ปืนหานี่แหละนะครับโอ้ยไข่อีกแล้วเอ้ยมันมาดูดกูอีกแล้วมึงจะพีพีกูอีกแล้วไอ้พวกใช้ผลมืดเนี่ยอะไรกันนักหนาวะกูมีแค่ปืนกูจะไปสู้มึงได้ยังไงไอชิบหายโอ้โห What do you work What do you work เลยฮะมันไม่ work เลยกับการเล่นสายปืนต้อง restat อีกรอบมาเล่นสายผลปีศาจกันอีกทีหนึ่งเห็นมาเยอะและไก่คนที่ใช้ผลมืดเนี่ยอยากใช้มากๆเลยแต่มันไม่ขายเลยเดี๋ยวโอ้เอา off stock กันทุกผลเลยเป็นอะไรตลาดโลกวันนี้ <laughs> หาผลปีศาจกันยากขนาดนั้นเลยหรือวะแต่ยังไงกูก็เชื่อในพลังแห่งมังกรผมเชื่อว่าพลังมังกรนี้สามารถ PvP กับใครก็ได้ชนะแน่นอนนี่มาแน่โอ้ยก็หนีเลยดิโอ้เจอมังกรก็ไป <laughs> โอ้ยเสือบเขาไม่โดนด้วยนี่ PvP อย่างมันโอ้ยผลมืดอีกแล้วผลมืดอีกแล้วโอ้ไม่นะแม่งดูดกูจบจบจบโอ้ต่อยกูเป็นผักปลาเลยจิ๊บหายมึงเห็นกูเป็นแมลงทอดเลยนี่เลยนี่พลังแห่งมังกรเป็นไงล่ะจวดนี่ลากลากไถกับดินนี่ <laughs> เฮ้ยปากกามังกรโชว์หนึ่งทีแปลงร่างทำไมก่อน <laughs> สงสัยจะกดผิดนี่ยิงพลังไปเลยนี่กูทำ damage ใส่เขาได้บ้างหรือเปล่าเนี่ยกูจะตายโหงอยู่แล้วไม่นะ superhuman กู ข้ายังไม่ยอมรับเจ้าหรอกว่าเจ้าชนะข้านี่เลยยิงพลังไปขออีกรอบหนึ่งครั้งนี้กูชนะแน่ๆเทพเจ้ามังกรมอบพลังให้ข้าด้วยยิงเลยจนโอ้โดนดูดอีกแล้วโอ้ ไม่นะอนาคินไม่กูจะตายโอ้โหกูโดน combo ชุดเดียวอีกแล้วฮะแตกสลายกลายเป็นปุ๋ยผงเลยกลับสู่ยุคทีนีเชียนไอ้บักหูขี่เมื่อไหร่มึงจะเอาผล dark มาขายวะกูอยากได้เอ้ยโอ้ยไม่ไหวแล้ว จองล่วงหน้า pre-order เลยแล้วกัน950 Robux นี่เลยได้ใช้ก่อนใครไปละเขาบอกว่านี่คือผลที่ PVP โคตรเฟี้ยวเลยไหนเดี๋ยวขอใช้ดูดิปูดตูดตูดโอ้โหดำเมี่ยมเลยโอ้โหมีแค่นี้เองเหรอเจรามี่ขาฉันมาแล้วค่ะเนี่ยอยู่หรือเปล่าคะอ้าวไม่อยู่ผัวไม่อยู่ทำไงดีไปหาคนอื่นดีกว่าไปหากิ๊กคนที่348ดีกว่านี่เขาอยู่ที่นี่เลยเขาอยู่ในถ้ำด้วย ใช่เลยเขาชื่อว่าโดฟามิงกูใช่แล้วนี่เลยว่าแฮวขอกระทืบผัวหน่อยนะมาเลยนี่เลยผล dark แกนี่มันอ่อนหัดซะจริงนะไอโดฟามิงโกไม่ได้เจอกันนานเลย <laughs> กระจอกเส้นดีนี่เลยต่อยรัวๆหมัดจงชุนไม่ว่าแกจะใช้พลังอะไรใส่ข้าข้าก็หลบได้หมดนั่นแหละเพราะกูคือผู้ใช้พลังความมืดยังไงล่ะ <laughs> กระจอกสิ้นดีนะโดนหน่อยแล้วกันนะ Dark Locker จะมาพุ่มเรียบร้อยตายโหงเลยโอ้ mastery ขึ้นรัวๆโอ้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  มันขึ้นขนาดนี้กูใช้ได้ทุก skill เลยไหมเนี่ยตีตัวเดียวใช้ได้แม่งทุก skill เลยว่ะทุกคนโคตรเฟี้ยวแล้วก็เจียวเรืองแสงนี่มันอะไรกันวันนี้ขอบคุณผัวโดฟามิงโก้ด้วยนะจ๊ะไหนขอลอง skill หน่อยซิว่าผลนี้มันจะเฟี้ยวขนาดไหน skill Z ก็เป็นการยิงแง่ล็อกคู่ต่อสู้ skill B เป็นการดึงคู่ต่อสู้คล้ายๆ Black Hole แต่ก็ไม่ใช่ Black Hole นี่เลยส่วน skill C นี่ Black Hole ของแท้มันจะดูดทุกสรรพสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเรานี่เลยโอ้โหโดน burn damage รัวๆส่วน skill V ก็เป็นบอลกินกีสีดำดูไปดูมากระจอกมากเลยกลับมาที่โลกเก่าอีกรอบนึงมาทำความดีกันหน่อยละกันนะแจกผลหน่อยละกันเอ้ยคึกคักกันเหมือนเดิมเลยนะที่เกาะลิงเนี่ยมีใครบ้างหรือเปล่าเนี่ยอ้าวเฮ้ย <laughs> ไม่มีใครเลย ไม่มีเลย ไม่มีอะไรเลยทำไมผลแสงนี่มันกวนตีนจังวะเฮ้ยกูอยากจะตบมาเต็มทีแล้วเฮ้ยไหนๆก็ใช้ผล dark แล้วไหนมาดิกูลองหน่อยละกันนะจัดเลยละกันนี่แพรราสีเป็นไงล่ะ Black Hole ไงรู้จักเปล่าแต่แล้วความชิบหายก็บังเกิดนะกูโดนตบโอ้ยกูลืมไปกูนั่งเรือนี่เลยดูด <laughs> โคตรเท่เลยอุ้ย แม่งเอ้ยผลธรรมดามันสู้ใครได้บ้างวันนี้แบบนี้ต้องไป awakening แล้วได้เวลาเรียกรวมตัวอเวนเจอร์ฮะขอโทรหาคนในกิวก่อนละกันว่าช่วยหน่อย <laughs> ไม่ไหวถ้าใช้ผลอย่างนี้ไม่ไหวแน่ๆโทรหาอเวนเจอร์และได้เวลาแล้วโอ้โหกูต้องปลด pin อีกแล้ววันนี้กูจะจำได้ไหมเนี่ยแดง แดงเขียวน้ำเงินหรือเปล่าเขียว น้ำเงินโอเคถูกด้วยเฮ้ยถูกได้ไงวะได้เวลาใส่ NerveGear ลิงกุสตาโตกันอีกครั้งหนึ่งไป Let's go motherfucker ลุยยินดีต้อนรับสู่ดันแห่งความมืดพอมาอยู่ในช่วงกลางคืนมืดเข้าไปอีกมองหาอะไรไม่เห็นเลยเหมือนเดิมฮะเราพาเหล่าอเวนเจอร์มานะครับมาดูกันว่ากูจะมีทำอะไรได้บ้างนี่จวดๆได้นะเว้ยกูมีผลปีศาจนะครั้งนี้กูมีประโยชน์แล้วฮะเพราะว่าผลเรานั้นสามารถ stun หรือว่าทำให้คู่ต่อสู้หยุดอยู่กับที่ได้นี่เลยทำให้พวกเขานั้นกลายร่างเป็นบุรุษใจเกเรแล้วก็ฟันรัวๆได้ว้าวโคตรเท่ไปเลยดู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 โอเคโอ้เกาะที่2โผล่มาแล้วไป let's go คนอื่นก็บินได้อย่างกับสไปเดอร์แมนส่วนกูนั่นเหรอใช่ขี่เรือยังไงล่ะ <laughs> นรกชัดๆเกาะที่2นั้นจะเป็นแนวถ้ำๆหน่อยนะมีด้านนอกกับด้านในโอ้โห มืดจิ๊บหายเลยสมก็เป็นดันความมืดกูละเชื่อก็จริงๆและมอนที่นี่ก็สามารถใช้พลังความมืดได้ด้วยมึงจะเท่เกินปะละโอ้ดูดิแม่งดูดกูไม่ใช่นี่กูดูดมันนี่หว่าโอเคเกาะต่อไปโผล่แล้วได้เวลาขึ้นเรือขึ้นเรือกูเพิ่งจะขึ้นเรือคนอื่นเขาฟันกันตายโหงหมดแล้ว <laughs> นี่กูช้าขนาดนั้นเลยหรือวะเฮ้ยผมนั้นทำได้แค่ลังเขาไว้นะครับนะไม่สามารถรักเขาได้นั่นเองโอ้โหนี่คำคมหรืออะไรไม่นานนักเกาะนี้ก็พ่ายแพ้ต่อเราและถึงเวลาที่ผมขึ้นเรือไปที่เกาะสุดท้ายหรือเปล่าไม่ใช่ทำไมเกาะนี้มันดูแปลกๆวะเฮ้ยมันมีอะไรไม่รู้จวดๆขึ้นมาด้วยนะนี่คงจะเป็นเกาะที่แปลกที่สุดเท่าที่กูเคยมาโอ้โห โคตรอลังการมันมีอะไรไม่รู้เขียวๆด้วยนะกูนึกว่ามันเป็นแบบ บ่อพิษหรือเปล่าแต่ก็ไม่ใช่และที่สำคัญมันมีมอนอยู่ด้านบนด้วยว่ะเฮ้ยมอนไม่เกิดด้านบนด้วยโคตรเท่เลยและแล้วเกาะสุดท้ายก็โผล่มาแล้วฮะใช่แล้วมันเป็นแนว หมูปราสาทนั่นเองโอ้โหนี่มันปราสาทของจุลคิวมิฮอกหรือเปล่าไม่ใช่กูละสงสารบอสจริงๆเลยดูดิโดนบุรุษใจเกเรสองคนลุมกระทืบนะตายโหงทันทีและแล้วก็ถึงเวลาที่ผมจะต้องมาเจอกับตัวเองว้าวได้เวลาละซื้อ skill หน่อยละกันขอบคุณมากตัวฉันทำไมมึงไม่ให้กูฟรีวะและกูลืม set spawn ด้วย oh my god motherfucker ไหนดู skill หน่อยซิ skill Z ฟาบโอ้เป็นคลื่นออกไปเลยกูเด้และก็เหมือนเดิมว่าทุกคนเข้าสู่ดันถล่มถล่มถล่มไปเลยแล้วก็ตีบอสตายแล้วก็ซื้อ skill กับตัวเองราคา 2,000 โอ้โหนี่เป็น skill อะไรวะเนี่ย skill F เหรอว้าวเป็น skill ใหม่สินะอุ้ยสามารถอุ้ยบิงได้โคตรเท่เลยว้าวและก็เหมือนเดิมฮะมาสู่ดันแล้วก็วิ่งไปตบบอสนี่ฮะการบิงโคตรเท่แล้วก็ตีบอสตายแล้วก็มาซื้อ skill ตอนนี้กูได้ skill X มันแล้วมาดูซิมันจะเท่ขนาดไหนกันเชียวโอ้นี่แหละไอ้ skill หานี่แหละที่กูโดนโอ้อะไรผ่านหน้าไปวะลงดันต่อครับพี่น้องชาวไทยครั้งนี้ก็ต้องบอกเลยว่าผมมันเริ่มเทพแล้วกูเริ่มแบบหวดกับบอสได้แล้วแต่นี่เป็นมอนปกตินะนี่พลังเป็นไงล่ะแฮ่มีพลังดูดแล้วไม่กลัวใครแน่นอนโอ้ดูใช้พลังนี่เป็นไง skill Z โคตรเท่นี่ดูแล้วก็ได้เวลาซื้อ skill ต่อไปแต่เหมือน fragment ผมจะไม่พอก็ต้องเติมนะทุกคนก็อย่าลืมไปซื้อเสื้อให้ผมด้วยละกันเพื่อจะให้กูนั้นมีตังค์แดกข้าวในทุกๆวันนะจ๊ะ skill หาอะไรว่าแม่งตั้ง 4,000 fragment ไอชิบหายเนี่ยมาดูที่มันจะเท่ขนาดไหนกันเทียววะ skill C มึงเนี่ย แบ็กกูโฮโตว้าว มันก็คล้ายๆเดิมนะแต่เหมือนมันมีคล้ายๆเขาเรียกอะไรหม้อน้ำเดือด <laughs> กูเรียกอะไรวะเนี่ยและเจ้าซินก็ลงดันครั้งสุดท้ายได้สำเร็จลุล่วงด้วยดีว้าวสำเร็จแล้วโว้ยมึงเอา skill มาให้กูไอ้หน้าตูดมึงก็กูนี่หว่าไอ้ชิบหายกูด่ามึงทำไมวะเนี่ยและแล้ว skill ของผมก็ครบสักทีไหนมาดูซินี่ปาดเป็นไงล่ะ skill X ดูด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 นี่ skill C หน่อยซินี่เลย black hole จวด skill V บอลกันกี่เวอร์ชั่นใหม่โอ้ใหญ่กว่าเดิมระเบิดตุ้มตามเกิดเป็นโกโก้ครันช์และ skill F สามารถบิงได้ไหนๆคลิปนี้ก็เป็นธีมแห่งความมืดแล้วผมจำได้ว่ามันมีดาบเล่มหนึ่งที่อยู่ในเรือผีสิงนี้มันต้องใช้ไอ้เงินสีส้มในการซื้อซึ่งผมจะไปซื้อดาบเล่มนั้นมาฟาร์มดูซิเพราะมันเป็นดาบที่หล่อเท่มากๆเลยลืมบอกว่าที่นี่มันมีบอสด้วยซึ่งผมไม่เคยตีบอสที่นี่เลยงั้นเดี๋ยวเราค่อยมาตีแล้วกันแต่ขอเช็คก่อนว่าเงินสีส้มผมนั้นมีเท่าไหร่ไหนดูซิมีอยู่175โอ้ยใช้ได้เลยแบบนี้ก็ซื้อได้สิประเด็นคือใครมันเป็นคนขายดาบให้กูเนี่ยสิกูก็เดินหาไปเอ้ยเอาเจอเฉยเลยนี่ใครวะเฮ้ยไหนลองคุยดูดิอ๋อ บังอยากได้ดาบใช่ไหมนี่เลย Midnight Blade ไงเอาไปอ้าวนี่ไงได้แล้วทุกคนโอ้ดาบสุดหล่อเท่ใช่เลยนี่แหละฮะดาบเล่มนี้เลยดาบแห่งความมืดไหนขอลองฟันหน่อยดิว่ามันจะเท่ขนาดไหนกันเชียวโอ้มันโคตรเฟี้ยวเลยว่ะดาบเล่มนี้มันเท่จริงๆเลยแม่เข้ากับชุดผมจริงๆไปเราไปฟาร์มเวลกันดีกว่าทุกคนหลายคนบอกว่าพี่มึงกี่ EP แล้วเนี่ยเวลมึงไม่ตันสักทีโอเคได้กูจะไปฟาร์มเวลที่เกาะกะโหลกหมาหลังจากที่ลองใช้ผลปีศาจฟาร์มแล้วเนี่ยรู้สึกว่าผลปีศาจของเรานั้นเอาไว้ stun อย่างเดียวน่าจะดีกว่าผมเลยคิดว่าน่าจะต้อง restat เป็นดาบกับหมัดแล้วแหละแต่ก่อนหน้านั้นฮะบอสในเรือเกิดแล้วไปได้เวลาไปถล่มบอสกันแล้ว <laughs> มันจะ drop อะไรบ้างนะกูก็ไม่รู้เหมือนกันขอไปเชยชมมันก่อนและบอสตัวนี้ฮะมันใช้ดาบ Midnight Blade นั่นด้วยโอ้โคตรเท่เลยกูดูดแม่งเลยละกันมาจวดจวดจวดนี่มึงจะสู้กับผลมืดกูเหรอนี่เป็นไงเท่ปะล่ะเจอหมัดยงชุนกูหน่อยชุดชุดจ้าจ้าจ้านี่โดนลมควันตายนะมึงตาย <laughs> ตายโหงแน่อยู่ในเรือนี้ผมไม่สามารถใช้ฮาคิสังเกตได้ฮะเนื่องจากว่ามันมึนหัวมากๆเลยไม่รู้ชื่ออะไรเต็มไปหมดผมมึนมากดูดิใครไม่มึนบ้างบอกกูหน่อยนะเป็นกูเนี่ยปวดหัวจริงๆแต่ก็เหมือนเดิมฮะใช้เวลาไม่นานนักผมก็ฆ่าบอสตัวนี้ได้อย่างง่ายดายถ้าไม่มีคนในกิลกูเนี่ยบอกเลยนะ <laughs> 10 ชาติก็ไม่ตายและแล้วผมก็ฆ่ามันได้ตายโหงทันทีเย่แถม drop ของอะไรด้วยไม่รู้พร้อมกับผลปีศาจเกิดด้วยโอเคลุยผลอะไรวะผลมังกรหรือเปล่านะโอ้จริงด้วยทุกคนจริงด้วยโอ้โหผลบอม <laughs> โอ้ยเอาไปให้เจ้าทะเลแดกนะไอเวนและก็เข้าสู่วนลูปนรกอีกครั้งฮะได้เวลาฟาร์มเวลยาวๆและเพื่อจะให้ Midnight Blade ของผมนั้นใช้ skill ได้ทุก skill นั่นเองมาดูกันซิว่า skill มันจะหล่อเท่ขนาดไหนกันเชียวขอดูฟันปกติก่อนนี่มันก็ฟันเร็วอยู่นะสลับดาบนี่เนี่ยโอ้โหโคตรเท่มาดู skill กันดีกว่า skill Z นะนี่เลยหลุมดำ motherfucker เอาไม่โดนด้วยโคตรกระจอกเลยกูเนี่ยอีกรอบนี้มันเป็น portal นะนี่เลยระเบิดโอ้โหลอยปิวไปเลย <laughs> เกือบถึงจังหวัดเชียงใหม่นี่ skill X ก็เหมือนกันคล้ายๆกันแต่ว่ารุนแรงกว่า ถือว่าเท่มากๆเลยผมฟาร์มเวลไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคลิปหน้าละกันค่อยเวลตันนะคลิปนี้ไม่เวลตันก่อน <laughs> เด็กด่ากูแน่เลยพี่ทำไมมึงไม่ฟาร์มไม่ตันเร็วๆวะ <laughs> มึงนี่มันโง่จริงๆเลยปิดท้ายคลิปวิดีโอนี้ด้วยการทำความดีเช่นเคยฮะนี่มีน้องเบคอนมารออยู่แล้ว <laughs> ทุกเซิร์ฟมึงจะมีเบคอนเสมอใช่ไหมเนี่ยโอเคสุ่มกับไอ้แก่ร้ายนี่เลยแล้วกันนะมาผลอะไรเอ่ยวู้วู้วู้ผลหมีเอาไปเลยหนูแดกซะนะทำความดีเสร็จมาตีลิงกันหน่อยแล้วกันนี่ลูกพี่ลิงผมมีนี่ดาบมาโชว์ด้วยเป็นไงตายโหงไปเลยดิมึง <laughs> สำหรับ episode นี้ก็ขออยู่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะ episode หน้าผมว่าจะไปอีโวเผ่าในตำนานกันสักหน่อยละกันหรือใครอยากจะให้ทำอะไรก่อนก็คอมเมนต์กันได้นะครับใต้คลิปวิดีโออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าเจอกันครับผมบ๊ายบายจุ๊กลู
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไปข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป